ดูดวงชาวราศีพฤษภ งูมากัดปีศาจศัตรูคอยปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านอยู่นะครับผมคนอิจฉาระวังนะครับระวังคนอิจฉาอย่างแรงเพราะว่าโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาของท่านตกตำแหน่งที่ดีดวงชะตาปีศาจหมู่มารเข้ามากลั่นแกล้งเหยียบย่ำในโชคชะตา นะครับผมอิจฉากลัวท่านรวยกลัวท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีนะครับกลัวท่านนะครับร่ำรวยขนาดนั้นนะครับไม่ต้องกลัวหรอกนะครับขอแค่มีความสุขก็พอนะครับท่านจะกลัวเรารวยอะไรขนาดนั้นโชคชะตาตกตำแหน่ง นะครับผมพระราชาถือเหรียญรวยสุดๆอำนาจบารมีวาสนา นะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มท่านนั่งบนบัลลังก์ถือเหรียญก็แปลว่ามีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายมันไปไหนไม่ได้ นะผมมันโดนกลั่นแกล้งมันคนอิจฉาให้ร้ายริษยา อิจฉาอย่างเดียวไม่กลัวกลัวริษยากลั่นแกล้งให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะผมโชคชะตาของท่านโดนจัดหนักจัดเต็มแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับตกตำแหน่งครอบครัวเพราะฉะนั้นความสามัคคีสำคัญเป็นอย่างมากท่านจงสามัคคีครับสามัคคีปองดองอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดท่านจะได้พบกับเพื่อนเก่า เข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรองเข้ามาบอกเรื่องเล่าต่างๆในอดีตผ่านพ้นไปเรื่องอะไรบ้าง นะบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งบุญนะครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจับเงินได้เงินจับทองได้ทองจับทรัพย์ได้ทรัพย์จับสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นโชคชะตาเขาเรียกว่าดวงมีบุญกุศลวาสนาครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตัวสิริมงคล นะครับผม ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาได้ถ้วยยิ่งใหญ่หนึ่งถ้วยบ่งบอกถึงว่าถ้วยอันใหญ่ครับโอกาสทองครั้งยิ่งใหญ่ธุรกิจการงานที่ยิ่งใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินที่ยิ่งใหญ่การศึกษาที่ยิ่งใหญ่ส่งต่อถูกกำหนดเอาไว้จัดแจงเอาไว้แล้วท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายโชคชะตาตกตำแหน่งความเร่าร้อนรับเอเมอรัลเกิดขึ้นในตำแหน่งโชคชะตาของท่านความเร่าร้อนร้อนแรงในโชคชะตา เอาไปไหนไปรักสาวแล้วสาวเห็นสาวรักผู้ใหญ่เห็นก็รักมันเกิดความเร่าร้อน แล้วมันเกิดความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอยากจะรวยเดี๋ยวนี้อยากจะปังอยากจะทำเดี๋ยวนี้จนท่านประสบเร็จท่านจะได้ค้นพบได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้ไล่ลำได้ลำระบำเพลงกรจงมีความสุข นะครับดวงชะตาเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนมีความตั้งมั่นมีความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจริงใจกับคนทุกคนนะครับผมแต่ว่าคนอื่นเป็นยังไงตกตำแหน่งนะบริวารเป็นไงก็พอได้นะครับบริวารคอยช่วยเหลือสนับสนุนค้ำชูแต่ว่าไม่ค่อยที่จะสุดมากเท่าไหร่ นะครับดวงชะตามีการชิงไหวชิงพริบกับศัตรูแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดครับในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินดวงชะตาแบบนี้ขี้เหนียวขี้งก นะครับผมแต่เมื่อโชคชะตาเป็นอย่างนั้นเราจะกลัวอยู่ใยไม่ได้เพราะว่าโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งการชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดีเจอคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายคบไม่ได้ ครับถ้าคบไม่ได้ก็อย่าไปคบอย่าไปสนใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองนะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาตกตำแหน่งเรือนชะตาของท่านนะผมนะไปไหนนะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้าข้างเป็นพิเศษนะครับให้ขอพรจากทวยเทพต่างๆเพื่อจะสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับท่านจะได้เจอใครบางคนที่เป็นนะครับผมอริกูมาร้ายนะครับผมเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาแต่ไม่ต้องกลัวงูมากัดปราบศัตรูให้กับท่านแล้ว นะครับผมฟ้าผ่าลงมา The Tower ตูม นะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานทะเลาะวิวาท นะครับพังพินาศ นะครับผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นท่านต้องเลือกฝั่งเลือกฝ่ายครับเลือกให้ถูกฝั่งนะเลือกผิดพังเลยนะครับชีวิตธุรกิจการงานการเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เลือกฝั่งให้ถูกแล้วกันนะครับผมท่านจะได้โอกาสทองโอกาสเกิดความมั่นคงมั่งคั่ง นะครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับผมแสงสว่างบังเกิดซื้อที่ดินซื้อรถใหม่ป้ายแดงอำนาจบารมีวาสนาเตรียมตัวจัดแจงทำตามแบบแผนเพราะว่าดวงชะตาเปิดสิ่งต่างๆที่มันกำลัง เจอเรื่องราวร้ายๆกดขี่เอาไว้กดทับเอาไว้มันจะเริ่มพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอย่างเช่นหนี้สินกดท่านเอาไว้ครับถ้าหนี้สินหมดเป็นเศรษฐีทันที ครับผมโชคชะตาท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ครับเหรียญใหญ่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายมีคนคอยประจบประแจงเลียแข้งเลียขาอยู่นะครับท่านจะอาจจะได้ออกเดินทางนะครับออกเดินทางครับไปตามสถานที่ต่างๆที่ลื่นเริงสังสรรค์นะครับผมไม่ใช่ไปสถานที่ที่ไม่ดีความยากลำบากแห้งแล้งอย่างไม่ใช่ ครับโชคชะตาของท่านจะไปทางด้านที่สิ่งที่เจริญแล้วประเทศที่เจริญแล้วสถานที่เจริญแล้วครับไปไหนก็จะมีแต่ความสุขนะครับเตรียมเงินเตรียมทองไว้ให้ดีก็พอเพราะว่าเหรียญใหญ่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านก็ท่านก็ต้องเตรียมตัวจัดแจงเพราะว่าโชคลาภครั้งใหญ่เข้ามาพอมีเงินปุ๊บเป็นเรื่องละทีนี้ละท่องเที่ยวได้รอบโลก ในการมองการไกลถึงอนาคตหรือว่ามองไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านนะผมพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเมื่อถึงเวลาคาบุญสิ่งที่ใช่อุปสรรคเข้ามากีดขวางทันที ไม่ให้ไปข้าไม่ให้เองรวยข้าไม่ให้เองมีความสุขพอใจหรือเปล่ามีอะไรเปล่าผมไม่มีไม่เป็นไรแต่ข้าพเจ้ามีครูบาอาจารย์มีแม่ใหญ่ งูใหญ่ประหัตประหารศัตรูหมู่มารงูปราบปีศาจให้แก่ท่านแล้วครับผมข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลอายุน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาเตรียมตัวเฮลั่นบ้าน นะครับผมว่าจะมีโชคลาภมีโอกาสทองมีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ เมืองนอกเมืองนานะครับผมโชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดระยะเวลาอันการใกล้นี้แหละครับเร็วๆนี้แหละจะได้ นะครับผมบุญกุศลวาสนาจุดไฟตะเกียงทองปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองมาแล้วก็เรียกว่าเปิดทางสว่างนะครับบางทีมันอยู่แค่เอื้อมนะเส้นผมบังภูเขาไปไม่ได้มันแค่นี้ไปไม่ได้เพราะว่าโดนบังเอาไว้ไงโดนกีดกั้นด้วยคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลัวท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานเงิน คนแบบนี้คบไม่ได้อย่าอยู่ใกล้อย่าดวงตก ครับผมจิตใจของท่านแช่มชื่นราบรื่นมีความอ่อนโยนมีเมตตามหานิยมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันสมนัตแต่โชคชะตาของท่านพยายามประดิษฐ์ประดอยทำเต็มที่ นะผมเพื่ออะไรบางอย่างในโชคชะตาถึงเวลาท่านต้องปราบประหาร ปราบศัตรูหมู่มารให้เรียบ นะครับอย่าอดทนอย่ารอถึงเวลาแล้วได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะผมจิตใจที่อ่อนโยนสำหรับวัยกลางคนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จให้แก่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นนะครับการที่ท่านเอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่แน่ใจในโชคชะตาชีวิตก็ปล่อยครับ ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างนะผมเหยียถึงเวลาจะเห็นเอง สิ่งที่ท่านจะได้เห็นก็คือการเริ่มต้นธุรกิจการงานการเงินสิ่งใหม่ๆโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา72ล้านมากองอยู่ข้างหน้าแล้วเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติ๊บหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆดวงชะตาของท่านเปิดแล้วรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ